สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีประกันสังคมกระทรวงแรงงานค่ะ เรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง สิบเอ็ดนาฬิกานะคะ วันนี้ดิฉันรังสีมาสรึงคานฤมิตรดำเนินรายการร่วมกันกับคุณโดมสุวาวัน เราจะยังพูดคุยกันถึงเรื่องราวของสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนภายใต้ระบบของประกันสังคมนะคะ และวันนี้เรื่องที่เราพูดคุยกันเป็นพิเศษ คือเรื่องของสิทธิประโยชน์ของประกันสังคม ที่คุณผู้ชมจะได้รับจากสำนักงานประกันสังคมค่ะ และผู้ที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานคร เขตพื้นที่ แปด ท่านผอ.รุ่งนิรันดร์อังคเมธากรค่ะ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็เช่นเคยนะครับเบอร์ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด นะครับโทรเข้ามาสอบถามเรื่องราวเกี่ยวกับสิทธิประโยชน์ในการประกันสังคมได้นะครับนะ
ค่ะสามแปดสามเจ็ดถึงเก้าด้วย
ครับ
อ่ามีสองเบอร์นะคะสลับกันโทรเข้ามาได้เลยค่ะ
ใช่ครับ ครับพูดถึงเรื่องสิทธิประโยชน์ของประกันสังคมจริงๆเราย้ำกันบ่อยนะครับแต่ว่าบางคนก็ยังไม่รู้ถึงเรื่องของสิทธิของตัวเอง
อืม
ก็เลยต้องมาย้ำกันอีก
ต้องย้ำอีกหลายหลายรอบเลยล่ะ
ครับเพราะว่าสายที่โทรมาบางทีก็ค่าคลอดบุตรจะได้หรือเปล่า
อืม
เป็นทุพพลภาพจะได้หรือเปล่า
ต้องมีการเงื่อนไขการจ่ายเงินสมทบอย่างไร
เออ ใช่ ครับ
นะคะเข้าออกที่ทำงานเงินบำเหน็จบำนาญชราภาพจะยังอยู่ไหมวันนี้เราจะพูดคุยกันทุกเรื่องเลยนะคะแล้วก็คุณผู้ชมเองถ้ามีคำถามเรื่องราวของสิทธิประโยชน์โทรศัพท์เข้ามาได้เลยค่ะหมายเลขโทรศัพท์ทีมงานขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะ
ครับสิทธิประโยชน์นะครับของประกันสังคม ถ้าพูดถึงตามหลักถ้าไล่เป็นตามมาตรา มีอะไรบ้างฮะ
ถ้าเป็นมาตรา สามสิบสาม นะคะก็คือผู้ประกันตนที่อยู่ในข่ายภาคบังคับของสำนักงานประกันสังคม
ครับ
ก็คือ
ครับ
ลูกจ้างที่อยู่ในสถานประกอบการ
ค่ะ
ตรงนี้จะได้เจ็ดกรณี
อืม ครับลูกจ้างนี่ก็ต้องตีความก่อนว่าลูกจ้างก็คือลูกจ้างส่งเงินสมทบโดยนายจ้างหักไป
นะคะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็นายจ้าง
ก็ต้องนำส่ง
นำส่งที่ประกันสังคม
ในจำนวนที่เท่าๆกันนะคะ สองฝ่าย
อืม
ทั้งนายจ้างและลูกจ้างค่ะ
ครับ ครับ
นำส่งทุกเดือนนะคะ ก็เราจะเรียกว่าผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม
สาม
ค่ะ สิทธิประโยชน์ก็จะได้เจ็ดกรณี
อ่า
ค่ะ ซึ่งได้แก่เจ็บป่วย
ครับ
ค่ะ
นะคะ คลอดบุตรทุพพลภาพนะคะ เจ็บป่วยกับทุพพลภาพและกรณีตายนี่ต้องไม่เนื่องจากการทำงานนะคะ
ครับ
นะคะ สามกรณีแรก แล้วก็กรณีที่สี่คือคลอดบุตร นะคะ สงเคราะห์บุตร ชราภาพแล้วก็ว่างงานค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดเจ็ดกรณี
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
แล้วก็ต่อไปก็คือผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า นะคะ ผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบเก้า นี่เป็นผู้ประกันตนที่สมัครใจนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าจะต้องมีคุณสมบัติคือเคยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสามคือ
ครับ
ค่ะ
อยู่ในข่ายภาคบังคับมาแล้ว
ก็คือผมอยู่มาตราสามสิบสาม
เคยทำงานมาก่อน
ผมเคยส่งมา
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
อ่าผมออกจากงาน
<clears throat> ใช่ค่ะ
อืม
อันนี้คือหลุดละหลุดจากสามสิบสามแน่นอนแต่ว่าเอ๊ะยังอยากจะใช้สิทธิ์ของประกันสังคมก็ต้องไปต่อมาตราสามสิบเก้า
หลุดออกมาแล้ว อ่า ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะอันนี้ก็ยังเปิดกว้างอยู่
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ โดย
อันนี้เป็นหลักเกณฑ์นี้เป็นยังไงฮะ
อ่าเงื่อนไขก็มีอยู่สองประเด็นค่ะ คืออันดับแรกเมื่อออกจากมาตรา สามสิบสาม ภาคบังคับมาแล้ว
ครับ
จะต้องมาสมัครภายใน หก เดือนหลังจากที่สิ้นสุดการเป็นผู้ประกันตน
อืม ครับ
ค่ะ และอันที่สองก็คือจะต้องมีการนำส่งเงินสมทบมาแล้วอย่างน้อยนะคะ สิบสอง เดือน
หมายถึงว่าในช่วงที่เป็นลูกจ้างอยู่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ต้องถูกถูกนายจ้างหัก
ส่งมาแล้วปีหนึ่ง
อ่า
เงินสิบหนึ่งปี
อืม
อ่าค่ะ
อ่าประมาณนี้
ค่ะ ประมาณหนึ่ง
ค่ะถ้า
อืม
ปีค่ะ
คนเข้าไปทำงานไม่ถึงปีเนี่ย แค่หกเดือน
เงินสมทบ
ออกมาทำสามเก้าได้ไหมคะ
ไม่ได้ เพราะเงิน
อืม
อ๋อ
นำส่งไม่ถึง สิบสอง เดือน
ค่ะ
ค่ะ
อ
ต้องต้องแตะ
อ๋อ
สิบสองเดือนขึ้นไป
ืม
อืมก็คือต้องอยู่ให้ครบปีแหละ
อัน
ใช
ก็คือถ้าถ้าเป็นการ
่
อืม
เริ่มต้นครั้งแรกเนี่ย
ค่ะต้อง
คือต้องอยู่ให้ครบปี
ถูกต้องค่ะ
ครับ
อ๋อ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เคยเข้าเข้าออกออก
ออกออกโอ้ อันนี้ไม่มีปัญหา
สองสามรอบมาแล้วอะคะ
ค่ะ เรานับขึ้นไปว่าขอให้แตะ สิบสอง เดือนพอแล้ว เราก็จะไม่สมมติมาหลายปีแล้วนะคะเยอะ
อืม ครับ
ค่ะ
แยะเนี่ย พอแตะครบ สิบสอง เดือนก็โอเคละอ่า
เอาทำได้เลย
อ๋อหมายถึงว่า
ทำได้เลย
ถ้าผมเคยอยู่กับนายจ้างเกินปีมาละแล้ว
ค่ะ
อืม
ผมไปอยู่อีกบริษัทหนึ่งทำได้สามเดือน
ค่ะ อ่า
ลาออก
อยู่
อ่า แล้วก็ลาออก
ลาออกไปต่อมาตราสามสิบเก้าเอากลับเข้ามาใหม่อยู่ได้อีกสองเดือน
ค่ะ อ่า ค่ะ
รับไปต่อสามสิบเก้าใหม่
อ่า
อันนี้ได้
อันนี้
อันนี้ได้ค่ะเข้าเข้าออกได้
อันนี้อันนี้ได้เลย
อ๋อ
เพราะว่าอันแรกในประวัติแรกคืออยู่ที่ที่หนึ่ง สิบสอง เดือนใช่ไหมคะ
อืม
อยู่ที่สอง สามเดือน แล้วก็ออกมาสามเก้าก่อนนะคะ
ก็คือนับตั้งแต่ต้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อฮะ
เข้าใจแล้วว่าถ้าใครที่จะเป็นมาตรา
อืม
สามสิบเก้า คือเป็น สามสิบเก้า ครั้งแรกเนี่ยต้องมีอายุงานที่สะสมเอาไว้ไม่ว่าจะทำกับใครก็แล้วแต่
ครับ จากสามสาม
ค่ะ
อ่าจากสามสาม
เออกับบริษัทไหนก็ได้นะ
ค่ะ
อืม
ต้องมีหนึ่งปี
ค่ะ
อ
อืมอืมอืม
ื
ค่ะ
ม
ครับตอนนี้หลักเกณฑ์พอออกจากสามสามเนี่ยต้องเข้าสามเก้ามีหลักเกณฑ์ยังไงฮะภายในกี่เดือนยังไง
เอ่อ ต้อง เอ่อ สมัครภายใน หก เดือน
หกเดือน
หาสมัครภายในหกเดือน เพราะว่าอะไรคะว่าใน ใน ในส่วนของประกันสังคมตามมาตรา สามสิบสาม เนี่ย เราบอกว่าถ้าใครออกจากงานมาเนี่ย ไอ้ถ้าใครออกจากเป็นผู้ประกันตนนะคะ
ครับ
เราให้การดูแล หก เดือนโดยไม่เก็บเบี้ยประกันในกรณี สี่ กรณีแรกก็คือเจ็บป่วยคลอดบุตรทุพพลภาพเสียชีวิต
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นใน หก เดือนแรกไม่ต้องจ่ายตังค์กับเราแต่มายื่นเรื่องกันไว้ก่อนนะ แล้วจ่ายเงินสมทบในเดือนที่เจ็ดเป็นต้นไป หลังจากที่หลุดออกจาก
อ๋อ
เป็นผู้ประกันตน สามสิบสาม แล้ว หก เดือนค่ะก็เป็นการ
ครับอืม
อืม
อำนวยความสะดวกเขานะคะว่าพอเขาออกจากระบบเขาอาจจะไม่มี
ครับ
ค่ะ
อืม
งานทำ
เงินเดือนก็ยัง
อ่าเงินก็
ครับ
ไม่มี
ไม่มีค่ะ ก็ตรงนี้
อืม
เออ
เป็นการช่วย แล้วก็เราก็จ่ายอยู่ในฐานเงินที่นำมาคิดนำส่งนะคะเราจะ
ครับ
ค่ะ
มีฐานคือ สี่พันแปดร้อย บาท
อ
อ๋อ
อืมค่ะ
อันนี้เป็นฐานฐานเดียวกัน
ืม
ฐานฐานเดียวกันหมดไม่ว่าคุณจะออกมาตอนนั้นคุณเงินเดือน
หมด นะครับ
หมื่นห้าพันนะคะ
ครับ
หรือออกมาเงินเดือนไม่ถึง
เป็นลูกจ้างรายวันเอ่อ
อ่าอะไรค่ะ อะไรก็ตามค่ะ แต่พอมาสมัคร
ฮะ
สามสิบเก้า แล้วนี่เราตั้งฐานค่าจ้างเลย สี่พันแปดร้อย จริงๆเขาไม่ได้ฐานค่าจ้าง
ครับ
ฐานเงินที่ใช้ในการคำนวณเงินสมทบ
อื
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งการส่งจริงๆนี่ก็ส่งแค่
มฮะ
ค่ะ
ไม่เท่าไหร่เองนะปีนี้มีการหักเปอร์เซ็นต์ด้วย
อ่าไม่ทัน สี่ร้อยห้า
ครับ
ใช่ค่ะ เหลือปกติต้องส่ง เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ส่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะคะก็
ค่ะ
สามร้อย
อืม
กว่าบาทค่ะ
สามร้อยกว่าบาทสามร้อยสามสิบสองบาทใช่
ค่ะ อ่า
สามสิบหก
ไหมฮะ
ใช่ค่ะ สามร้อยสามสิบหก
สามหกอ่า
สามร้อย
อืม
สามร้อยสามหก
สามสิบหกค่ะ
สามสามหก ที่ส่งในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นคนที่อยู่มาตรา
ค่ะ
สามสิบเก้า เนี่ย ก็จะต้องส่งในฐานเงินเดือนเท่านี้
ค่ะ
ครับ
นะคะแต่ใคำนวณที่ สี่พันแปดร้อย ในการรับสิทธิประโยชน์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ทีนี้เมื่อเมื่อสักครู่นี้ท่านผอบอกว่าคนที่มาเป็นมาตรา สามสิบเก้า แล้วเนี่ยเอ่อในในช่วงระยะเวลา หก เดือน
ค่ะ
ระหว่างรอยต่อ สามสิบสาม ไป สามสิบเก้า จะใช้ได้แค่
ค่ะ
สี่ สิทธิกรณี
สี่ กรณีใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าใครที่อยู่ในระบบแล้วก็รับเงินสงเคราะห์บุตร
อา
ครับ
อ่าพออยู่ในช่วงเว้นวรรค
ค่ะ อา
หก เดือนที่กำลังจะไปต่อมาตรา สามสิบเก้า เนี่ย อันนี้จะไม่ได้รับใช่ไหมคะ
ค่ะคือเดือนสุดท้ายที่ยังอยู่ยังได้นะคะ เดือนถัดไปไม่ให้
อ
อื
ื
ค่ะ
ม
เรา
มๆ
เว้นเสียแต่ว่ารีบเข้าไปต่อมาตรา
จะไม่ให้กัน
สามสิบเก้า
ใช่ค่ะ
คือคือ
อ
อืม
ถ้าต่อเดือนแรกนี้ก็ต่อ
า
ได้เลย
ได้เลยได้เลย
ได้เลยอืม
ต่อเนื่องเลย
ค่ะเพราะฉะนั้นคนพวกนี้ก็ต้อง ต้องรู้นะคะว่าในใน
ครับ
ในส่วนของ เอ๊ะ สงเคราะห์บุตรนี่ไม่ได้นะ มันไม่ใช่สี่กรณีแรก
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากได้สิทธิ์ต่อเนื่องเนี่ย
อืม
คุณไม่ต้องรอ หก เดือน
ค่ะ
อืม
ค่ะ สมัครต่อใน ในเดือนถัดไปเลย
คือ ครับ คือบางคนอาจจะซิกแซก เอ๊ะ ทำไมเราต้องไปจ่ายหกเดือนแล้วไปต่อเดือนที่หกเลย
อ
เ
เออประห
า
พื่อที่จะ save
ยัดถือว่าประหยัด
อา
นะฮะ แต่ว่าตัวเองก็ต้องดูด้วยมีเรื่องของคลอดบุตรหรือ
อา
ลืม
เปล่าเออ
อา เคราะห์สงเคราะห์
ไปตรงนี้
ลืมไป
บุตร อืม
ใช่สงเคราะห์บุตรหรือเปล่า
อืมนะคะเพราะว่า บางครอบครัวเนี่ยไม่ใช่แค่เงินสงเคราะห์บุตรสี่ร้อยนะลูกสอง
อ
อืม
สองคนก็แปดร้อยเข้าไป
า แปดร้อยอา
ครับ
แล้ว
อืม แต่ว่าส่ง
อืม
ถ้าส่ง
ส่งแค่สามร้อย
สามร้อย
ส่งสามร้อยกว่าสามร้อย
สามสิบหกเอง
กว่าบาท
ได้
ค่ะ
อันนี้คุ้มกว่า
ตั้งแปดร้อยเนี่ย
ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องรีบสมัคร
อืม ต้องรีบสมัคร
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะก็ต้องมีเงื่อนไขในช่วงของระยะเวลาด้วยบางคนบ่อกว่าอ่ะไม่ได้เป็นผู้หญิงไม่ได้มี
ใช
ครับ
ลูกเป็นผู้ชายตัวคนเดียวเลยเนี่ย
อืม
ครับ
ก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะบางทีในเรื่องของการนับวันใช่ไหมคะผอ.จะมีการนับตรงกันเป๊ะเลยเลยไปวันเดียวนี่ก็ไม่อนุโลมใช่ไหม
ครับ
ก็กฎหมายมันก็มีเงื่อนเวลาของมันอยู่
คะ อืม
ครับ
อย่างเงี้ย ต้อง ต้องทำความเข้าใจกันด้วย <chuckles>
ครับอ่า มีสายจากทางบ้านครับ
ค่ะ
จากกรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ
คุณมณีครับสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหลค่ะ
เชิญครับ
ค่ะจะสอบถามมานะคะว่าพอดีคุณพ่อเสียชีวิตมาเนี่ยสิบปีแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วตั้งตอนเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้ไปแจ้งเรื่องไว้อะค่ะทีนี้จะได้สิทธิ์อะไรบ้างคะ
อา ค่ะ
เสียชีวิตตั้งแต่ปีสองห้าสามหกอะค่ะ
อืม
อืมค่ะเสียชีวิตมา สิบ ปีแล้วนะคะ คืออย่างงี้ค่ะ ในข้อกฎหมายน่ะ สิทธิประโยชน์ทุกกรณีนะคะ จะต้องยื่นนะคะ ภายใน หนึ่ง ปี นับแต่วันเกิดสิทธิ์ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็หลุด หลุดระยะเวลาแล้วค่ะ
หลุดไปแล้ว ครับ
อ๋อ
สิบปีแล้วไม่ได้แล้วค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครับ ก็คือจริงๆแล้วภายในหนึ่งปี
ก็
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ อาจจะ อาจจะเกินหนึ่งปีสักเดือนหนึ่งอันนี้ยื่นเรื่อง
อา ค่ะอันอัน
ร้องเรียนไปได้
อันนั้นมี มี มีการว่ามีความจำเป็น
มีถ้ามีเหตุผล
มีความเหตุผล
ยื่นอุทธรณ์มาได้
เราอาจจะ เราก็จะยืดหยุ่นให้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับ
อืม
แต่ถ้า สิบ ปีแล้วไม่ได้แล้วค่ะค่ะ
ค่ะ
ครับ
นานเกินไป
แล้วก็ใน
ค่ะ
แล้ว
เรื่องของห้วงเวลาเนี่ยตั้งแต่คุณพ่อคุณมณีเสียปีสามหกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตอนนั้นยังไม่ได้มีการเก็บเงินเข้ากองทุนบำเหน็จบำนาญชราภาพ
ไม่มีค่ะ
อ๋อไม่มี
ด้วย
ใช่ค่ะไม่มี
ไม่มี
เออ
ไม่มี
ก็เลยเท่ากับว่าไม่ได้มีเงินสมทบ
แต่ว่าแต่ว่ามีกรณีเสียชีวิตอยู่
สะสมไว้
อา ค่ะ
ใช่
ก็เหมือนกันค่ะ ยื่นเรื่องภายในหนึ่ง
ครับเออ
ปี
อืม
ภายในหนึ่งปี
อ๋อคือสิทธิ์สิทธิ์ทุกอย่างต้องภายในหนึ่งปีใช่
ใช่
ครับ
ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะอนุโลมยืดหยุ่นไม่เกิน
อ๋อค่ะ
สอง ปีนะคะ
ครับแต่ว่าเงินตรงนี้นะครับ
ค่ะ
เงินที่ของคุณพ่อคุณมณีเนี่ย ก็ถือว่าทำบุญ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทำบุญเอา
อืม
อ๋อ
เข้ามาร่วมของในเรื่องของกองทุนไป
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ เมื่อสักครู่ท่านผอ.พูดถึงเรื่องของการ นำส่งเงิน
ค่ะ
นะครับเรื่องของการนำส่งเงินเนี่ย พอต้องส่งเงินเอง คราวนี้เนี่ยมันไม่เหมือนนายจ้างตามมาตราสามสิบสามซึ่งก็หักเลย
อันนั้นเขาหักทุกเดือน
ค่ะ
นะอันนี้พอนำส่งเองเนี่ยมันมีวิธีการยังไงฮะที่ที่บางบางทีเรากลัวเราขาดส่งนะที่จะทำให้เราต้องส่งโดยตลอดได้ทำยังไง
ก็ ผ่าน
จ่ายเป็นรายปีได้ไหมเป็นยังไง
เอ่อไม่ต้องเลยค่ะคือให้เอาเงินเข้าในธนาคาร
ครับ ครับ
นะคะ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีค่ะ
เอาเปิดบุ๊กแบงค์
เปิดบุ๊กแบงก์
อ่า
แล้ว ทำสัญญากันไว้นะคะ และแจ้งเราว่าตรงเนี้ยจะผ่านธนาคารนะ
ครับ อืม
ค่ะ
ซึ่งมันมันจะ
คุณมาหักจากบัญชีฉันได้เล่ยอืม
ใช ค่ะ มันจะสะดวก
คุณ
อืม
สะดวก
ไม่ต้องเดินทางไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
เซฟค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะก็อยากรณรงค์นะคะว่าในกรณีผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ทำวิธีนี้ค่ะสบายค่ะ ไม่ต้องเดินมาหาเราค่ะ
ครับเพราะบางคนอยู่ต่างอำเภอ
ค่ะ
ใช
แต่เข้ามาเนี่ยก็ยากนะเพราะสาขาต่างอำเภอคงไม่มีหรอก
่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะ
ค่ะอ่ะมี
ค่ะ อย่างเงี้ยดีสะดวกค่ะ
มีสายจากทางบ้านนะคะ
ครับ
มาจากจังหวัดศรีสะเกษค่ะ แต่ชื่อคุณพิจิตรนะคะ สวัสดีค่ะคุณพิจิตร
ผม
สวัสดีครับ
ครับครับผม
เชิญค่ะ
เชิญครับ
ครับสวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
คือ ผม ผมทำงานบริษัทหนึ่งอย่างนี้แล้วผมก็ออกมาหลายปีแล้วผมส่งไปก็ ประมาณสิบกว่าปีแล้วครับแล้ว
อืม
ค่ะ
แล้วเราเราจะมีไอ้นี่เบิกได้ไหม
อืม ตอนนี้คุณพิจิตรอายุเท่าไหร่แล้วคะ
ห้าสิบเอ็ดปีครับ
ห้าสิบเอ็ดปีแล้ว
ห้าสิบเอ็ดปี
ครับแล้วผมก็ขาดส่งมาสองสามปีแล้วแหละ
ทำงานตั้งแต่ปีไหนคะ ค่ะ คุณพิจิตรทำงานตั้งแต่ปีพศไหนคะ
ปีพศ
สี่หนึ่ง
สี่สี่สิบหรือเท่าไหร่นี่แหละ
ครับ
อืมอ่า
ค่ะ
สี่สิบหรือสามเก้านี่แหละครับ
อ่า
ค่ะค่ะ
ค่ะประมาณนี้เชิญค่ะผ
ค่ะ
ครับผม
อ
ค่ะ ตรงนี้ ตอนนี้ เอ่อ คุณพิจิตรยังมีเงินออมกับเราอยู่นะคะ ตั้งแต่ธันวาสี่หนึ่งเนี่ย ในระบบประกันสังคมเรามีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สิทธิประโยชน์กรณีชราภาพจะเกิดตอนนั้น เพราะฉะนั้นในเรื่องของเงินออมคุณมีเงินอยู่กับเราทุกๆเดือนนะคะ ตั้งแต่ธันวาสี่หนึ่งเป็นต้นมา
ครับกรณีคุณพิจิตรมีเงินออมแล้วแต่ว่า
ค่ะ น่ะมีเงินออมแล้ว
ถ้าตอนนี้ออกจากงานถ้าจะไปเอาเงินออมตรงนี้เนี่ย
อ่า
จะไปเอาได้เมื่อไหร่ฮะหลักเกณฑ์เป็นยังไง
อ่า ค่ะ ทีนี้สมมุติออกจากงานนะคะ ถ้าออกจากงานแล้วมันมีสิทธิประโยชน์ตัวหนึ่งคือกรณีว่างงานนะคะ
ครับ
ให้ไปใช้
ครับ
เอ่อ สิทธิ์โดยไปยื่น เอ่อ เรื่องขึ้นทะเบียนที่สำนักงานจัดหางานนะคะ
ครับ
ที่ใกล้บ้านนะคะ
คือ คือคือว่างงานผมผมคงจะยื่นไม่ได้แล้วมั้งครับว่าเพราะผมออกมานานแล้ว
ไปเอามาแล้ว สองปีแล้วใช่
อ
อ่าโอ
ไหม
ื
เค
อ๋อ
ม
ค่ะ
อ่า
นั่น นั่นคือนั่น
เสียสิทธิ์ไป
ค่ะ เสียสิทธิ์ไป ทีนี้เรื่องของชราภาพเงินออมตัวนี้ เอ่อเงื่อนไขก็คือจะต้องอายุ
ครับ
ห้าสิบห้า ปีนี่อันดับแรกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เงื่อนไขอันดับแรกยังไม่ผ่าน
ครับ
ค่ะคุณพิจิตร
ครับก็ตอนนี้อายุ
ก็คือต้อง
ยังไม่เข้าเกณฑ์
ห้าสิบเอ็ดอยู่
รอก่อนค่ะ
อ่า รออีกสี่ปี
นะฮะ
รออีกสี่ปีค่ะ
ค่ะ
ครับก็ไปรับเงินบำเหน็จเงินก้อน
ครับ
ค่ะ
ได้นะครับ
แล้วแล้วเราเบิกได้เท่าไหร่ครับ
ก็ตาม
ก็ตามที่สะสมมานะฮะ
ค่ะ ตอนถ้าดูแล้วของคุณเนี่ยจะได้ได้ได้บำเหน็จนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าคุณออกมาละ มันยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ
ครับผม
เดือนที่จะเป็นบำนาญ เพราะฉะนั้นบำเหน็จตรงนี้ก็คือเงินออมในส่วนของคุณ
ครับ
และในส่วนของนายจ้าง แล้วจะมีดอกเบี้ยให้ด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะก็ต้องจนถึงวันนั้นนะคะที่คุณคุณมาสำนักงาน
อืม
อ่า
เราเงินเงินดอกเบี้ยมันก็จะเขาเรียกอะไรนะคะพอกพูนเป็นปีๆไปเลยค่ะ
พอกพูน ครับ
ค่ะ ยังไงคุณพิจิตรถ้าอยากทราบว่าตอนนี้ตัวเองมีเงินเท่าไหร่แล้วนะคะ
ครับ
โทรไปเช็คได้เลยที่หมายเลข
ครับ
หนึ่งห้าศูนย์หก ค่ะ
หนึ่งห้าศูนย์หกครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
โทรไปแล้วก็บอกเลขที่ประจำตัวบัตรประชาชน
แล้ว เรา เราจะเช็คเช็คได้ในหนึ่งห้าศูนย์หกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วถึงเวลาเราไปเบิกที่ไหนครับ
สำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่หรือจังหวัดที่คุณสะดวก นะคะคุณคุณอยู่จังหวัดคุณก็ไปติดต่อที่จังหวัดได้เลยค่ะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นลูกจ้างที่อยู่กรุงเทพสมมุตินะคะแล้วก็กลับบ้านแล้วเนี่ยคือตรงนี้ประกันสังคมอำนวยความสะดวกค่ะว่าไปใกล้ที่ไหนไปที่นั่นค่ะ
ครับผม ครับ ครับ เรา เรายื่นบัตรเฉยๆใช่ไหมครับหรือว่า
ครับ
อ่า
ยังไง
ค่ะขอขอทราบคือเลขสิบสามหลักแล้วเขาแล้วเขาจะให้คุณกรอกแบบคำขอนะคะ
ก็คือหลักฐานก็คือบัตรประชาชนนะฮะ
ครับ
ค่ะ
เลขสิบสามหลัก
ครับผม
นะครับแต่ว่าต้องย้ำนะฮะคุณวิจิตรนะฮะต้องอายุห้าสิบห้าก่อน
ห้าสิบห้าปีค่ะ
ค่ะไม่ใช่พรุ่ง
นะครับ
ครับ
นี้วันนี้ไปยังไม่ได้นะคะ
ไม่ใช่พรุ่งนี้คุณพิจิตรไปนะแต่ไปเช็คดูได้
ครับผมครับ
อ่
อ่าไปเช็ค
ไปเช็ค
า
ดูได้
ดูได้นะครับ
ค่ะ มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ครับ ครับ
อ่า ไม่มีแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหม เราต้องย้ำกันหลายรอบจริงๆนะคะ
อืม
เพราะว่ายังคงมีคุณผู้ชมเนี่ยตกค้างในเรื่องของการทำความเข้าใจด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ บางคนอาจจะไม่เคยฟังนะคะ
อืม ใช
ครั่บ
ก็ก็ได้รับทราบวันนี้
หรือไม่บางทีก็ถามเพื่อนมา แ
อืม
อ่า
ต่ว่าถามบอกต่อๆกันมา แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อย